กากลมเกลียว รวมเป็นหนึ่งเดียวในกันเราเก
การแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยในวันสุดท้าย ทีมฟุตบอลชายมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตที่เหลือ 10 คนเฉือนเอาชนะมหาวิทยาลัยรังสิต1-0 ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บคว้าแชมป์ได้สำเร็จครับ ฟุตบอลชายที่สนามกีฬากลางทุ่งบุรพารอบชิงชนะเลิศ มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตพบกับมหาวิทยาลัยรังสิตเสื้อสีชมพู ผ่านไป 11 นาที วิทยากิจกุศลกัปตันทีมม.เกษมบัณฑิตไปทำฟาวล์ทำให้โดนไล่ออกจากสนามเหลือผู้เล่น 10 คน ในครึ่งเวลาหลังเกมทำท่าจะจบลงด้วยผลเสมอ และต้องต่อเวลาพิเศษ แต่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 4 ภูสิทธิ์นันใจคำผู้เล่นปีกขวาหลุดเข้าไปทำประตูชัยพาทีมม.เกษมบัณฑิตที่มีผู้เล่นน้อยกว่าเฉือนเอาชนะม.รังสิตไป1-0 คว้าแชมป์ได้สำเร็จ หลังจากปีที่แล้วไม่ผ่านรอบคัดเลือก ส่วนคู่ชิงอันดับ 3 มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ชนะมหาวิทยาลัยแม่โจ้2-0
เพราะในทีมพวกผมมีแต่แบบอยู่เป็นพี่เป็นน้องกันครับ เขาซ้อมด้วยกันทุกวันครับกินนอนด้วยกันครับ ก็ไปเรียนด้วยกันอะไรเงี้ยครับซ้อมมานานครับแต่ปีแล้วเราพลาดครับเราไม่ได้ มารอบมหกรรมครับ ปีนี้ก็เลยเน้นเป็นพิเศษครับ ก็ตั้งเป้าหมายไว้ก็แชมป์ครับทุกทีมก็ตั้งเป้าหมายแชมป์อยู่แล้วครับ แต่เราทำได้ครับ
แบดมินตันรอบชิงชนะเลิศประเภทหญิงเดี่ยว น้องเมรัชนกอินทนนท์มืออันดับ 5 ของโลกจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี พบกับ วิศลา มักสถิธรของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ผลการแข่งขันรัชนกอินทนนท์แชมป์เก่า 2 สมัยติดต่อกันชนะไป 2-0 เซต 21-10 21-8 น้องเมย์คว้าเหรียญทองให้กับม.กรุงเทพธนบุรี นอกจากนี้รัชนกยังได้อีก1เหรียญทองจากประเภทคู่ผสม ฟุตซอลทีมหญิงรอบชิงชนะเลิศ มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตเสื้อสีดำเจ้าของเหรียญทองแดงครั้งที่แล้ว พบกับสถาบันการศึกษาซึ่งเป็นคู่ชิงอันดับ 3 ปีที่แล้ว ในครั้งนี้ม.รัตนบัณฑิตที่นำโดย 2 นักเตะฟุตซอลทีมชาติไทย สาวิตรี หม่ำยะลี และศศิชาโพธิวงศ์พาทีมชนะสพล 5-2 ครึ่งแรกขึ้นนำ 4-1 ม.รัตนบัณฑิตได้เหรียญทอง ส่วนฟุตซอลทีมชายม.เกษมบัณฑิตป้องกันแชมป์ไว้ได้ ขณะที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคว้าเหรียญทองรวมมากที่สุด 51 เหรียญทองในกีฬามหาวิทยาลัยครั้งนี้ โดยทีมว่ายน้ำคว้าไปมากที่สุด 32 เหรียญทอง ทำให้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ตำแหน่งเจ้าเหรียญทอง 3 สมัยติดต่อกัน ขณะที่รองศาสตราจารย์ดร.จิรพล ศรีเสริฐผล รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีหรือว่ามทส.แถลงข่าวการเป็นเจ้าภาพครั้งต่อไปใช้สัญลักษณ์ รูปช่อดอกปีบทองต้นไม้ประจำมทส.และมีเลข 44 สื่อถึงการเป็นเจ้าภาพกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ 44 ใช้ชื่อว่าสุรนารีเกม มีสัตว์นำโชคเป็นแมวโคราชหรือว่าแมวสีสวาทเพศผู้ชื่อว่าพี่สุระเพศเมียน้องนารี โดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีจะจัดการแข่งขัน 27 ชนิดกีฬา รวม 320 เหรียญทอง ชิงชัยระหว่างวันที่ 12-21 มกราคม ปี 2560 นิวัฒน์ สุริยะถ่ายภาพ ธิติภูมิรุ่งปิติ รายงานจากจังหวัดอุบลราชธานี
เยี่ยมเลยครับ